ดีครับ <coughs> เย่ สวัสดีทุกคนครับ How are you? I hope you I hope you are doing fine. Thank you so much. こんばんは。 <laughs> やめてください。何ไม่ stream เกมแล้วเหรอวันนี้เหนื่อยมากเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับ ไม่มีแรงนะครับ ไปเที่ยวกันมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูแล้วครับ มีวิดีโอให้ดูครับ Selamat malam โหแบบครบทุกรสชาติเลยครับ ทั้งแดดทั้งฝน ผมไม่ดำหรือเพราะแสงใช่ครับ มันมันเฟดลงด้วยครับ เพราะว่าอ่าเพราะว่าตอนตอนที่ไปที่แคมป์ใช่ไหม คนที่มียาสระผมคนเดียวคือทะเลครับ แล้วยาสระผมมันเป็นยาสระผมสีครับ พอใช้มันก็เลยแบบเฟดเฟดออกมาหน่อย ผมดำไปไหนแล้ว เดี๋ยวมันกลับมาดำใหม่ครับ โหแบบตัวแดงหน้าแดงไปหมดเลย แดดแรง <sighs> สวัสดีหมอมาพันนีครับ ไปแคมป์มาฝนตก พี่คชาหน้าแดงทำไมคะ ยัง stream เกมอยู่ไหม ยัง stream ครับ เดี๋ยวจะกลับมา stream ครับ แต่วันนี้ไม่ไหวเฉยๆครับ น้องนินซนไหมซน กลับมานินจำได้ไหมจำได้เลยครับ ถ้าทะเลไม่เอาแชมพูมาไม่ต้องคิดเลยนะครับผม ไปเซเว่นสิครับ ไป ต้องไปหาซื้อแหละ ไปหาซื้อแชมพูแหละ บางบอนฝนตกยังน่าจะยังนะครับ ในที่สุดก็ได้ไปแคมป์กับทะเลทอมมี่ใช่แล้ว Don't you have a cat today in my bedroom? Are you tired? Hmm A little bit. ขอกำลังใจในการแข่งกีฬาสีหน่อยครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้มีความสุขเนาะ แบบ enjoy กับ กับกิจกรรมหรือกับกีฬาที่ได้ทำนะครับ อันยอง เราดูพี่คชาเล่นเกมได้ครับ เดี๋ยวจะรีบกลับมาให้เร็วไวครับ ไปแคมป์ที่เดียวหรือหลายที่ที่เดียวครับผม ฝนตกไหม ไปแคมป์สนุกไหมสนุกครับ เรารอเทครัวอยู่ แม่ครัวนั่งอยู่ข้างนอก How are you today? A bit tired. ไปแคมป์ให้เป็นเชฟ คิวครับ ทอมมี่ครับ อยากเห็นคชาเล่นซีรีส์อีก เร็วๆนี้น่าจะมีครับ ให้ได้เห็นครับ จัด meeting หมูทะหน่อยสิ แบบบรรยากาศมันดีมากเลยครับ แบบ ที่ไปมาแล้วก็แบบมี ฉันอยากให้คุณมาญี่ปุ่น ฉันอยากไปญี่ปุ่น นัดไลฟ์นึกว่ามี agenda สำคัญยังไม่มีครับ <coughs> Do you have any plan that come to Japan? Oh, maybe next year. I wanna go fast as fast as possible I can. สวัสดีครับพี่ญี่ปุ่น ตอนไปแคมป์ฝนตกปะ ตกมากครับ ตก <coughs> อยากเจอคชาตัวเป็นๆบ้าง น้องนินขึ้นบนเตียงได้เอง ขึ้นเองแล้วครับ เกาหลีก่อน เกาหลีก็อยากไปครับ เอาจริงๆไปไหนก็ได้ ตอนนี้อยากไปมาก ถ้าไปเกาหลีต้องไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ สวัสดีครับ น้องโดดเก่ง Are you sick? Your face look different today. Like something is wrong. Uh, maybe sunburn. สวัสดีลุงลิกครับ Korean Town ไทยซีรีส์สนุกไหม สนุกครับ รู้สึกแบบ enjoy อวยพรวันเกิดหน่อย Happy Birthday ครับ มีความสุขมากๆนะครับ Hello from Hong Kong. วันก่อนวันเกิดมามาใช่ไหม ใช่ครับ ยังคงคิ้วหาย แรงมาก <coughs> ใช่ คิ้วมีนิดเดียวเองอะ แต่ผมชอบไปคิ้วนิดเดียวของผมนะ วันเกิด สามสิบเอ็ด นี้แล้วอวยพรให้สมเกียรติหน่อยร้อยถึงวันก่อนครับ พี่กชากินข้าวยังคะ เรียบร้อยครับ Can you play Donald Duck voice? Oh <laughs> No, I can't. คิวตะมุตะมิ คิวน้อยนะ เล่าเรื่องไปแคมป์ยังสนุกไหมเล่าไปประมาณหนึ่งแล้วครับ ไปนอนก่อนนะฝันดีฝันดีนะครับพักผ่อนเยอะๆครับ Is camping with Lay and Tommy fun? Yep. Absolutely fun. อ่าฮะ รอเพลงใหม่นะคะ ขอบคุณครับ อยากให้ไปสกูลทัวร์นครปฐมจังเลยค่ะ The day after tomorrow is my birthday, so please say something. Happy birthday to you. พี่คชาไปดูวันพีชยังคะยังครับ มีนัดไปเข้าแคมป์กับน้อยไหมขอพักก่อนครับ พักก่อนดีกว่านะ ตัวไหม้หมดแล้วครับ ทำงานบ้างอะไรบ้าง ครบปีรีแอคปรมาจารย์ พี่คชาไปแคมป์กับทะเลทอมมี่สนุกไหมสนุกครับ สนุกมาก หวังว่าน้องๆจะชอบครับ บางทีแบบ ไปเจอแบบไปเจอแบบแดดแรงๆหรือฝนตกไม่รู้แบบ ความจริงไม่มีอะไรผมแค่กลัวน้องไม่จอยเฉยๆนี่ตัวไหม้เหรอ <coughs> I'm sorry I can't understand Thai. Yes, you can talk to me in English. นี่คือตัวไหม้แล้วเหรอมันแดงครับ แดงเลยเห็นว่ามันแดงอะ ไปถ่ายซีรีส์ต่อคือไม่ continue สีผิวได้เฮ้ยทัน ผมมีวิธี น้องแมวเป็นยังไงบ้างฮะ สบายดีครับ แดงจริงนึกว่าแสงไฟใช่แดงจริงครับ โอ้จานจันเปา โอ้หน้าหนาวนะพี่เปานะไว้หน้าหนาวนะ ตอนนี้ผมต้องต้องพักก่อนแล้วพี่ผมไหม้ไปแล้วครับ เจอทั้งฝนทั้งแดดหน้าหนาวหน้าหนาว เอาจริงไปแคมป์รอบนี้ทุกคนยังพูดถึงพี่อยู่เลยกับ ฝีมือการทำอาหาร เสียงอะไรเสียงเดี๋ยวเดี๋ยว จะเปิดประตูเข้าห้องครับ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าห้อง เฮ้ เดี๋ยวนะ ไอ ดี Snap นี่พี่โตนปะไม่ใช่พี่เปาปะหรือพี่โตนวะเฮ้ผมจำผิด account โคตรเด๋อเลยจำผิดจำถูกโทษทีครับ เจ้าเดี๋ยวเหรอนึกว่านุนิน นินตัวนิดเดียวครับนินนอนอยู่ด้วย Can you say เขาพูดยังไงอ่ะผมไม่รู้ว่าแบบ อืม เอาแฟนคลับเธอเอาไม่ใช่ทั้งคู่เลยโอ้หนักแล้ว โถ่เอ้ย ขอโทษครับ เดี๋ยวอีกแล้วจำผิด ผิดแอคขอโทษ แล้วพูดซะยาวใช่เมาส์เป็นตูเป็นตา ขออภัยในความเด๋อครับวันนี้ลำต่ำจริงๆสมองเธอละลายไปกับแดด สรุปที่พูดมาคือพูดผิดคนใช่ครับและพูดคนเดียว โอ้เด๋อเลย ไม่ได้มีแรงขึ้นในการทำงานสรุปอยากลาออกแทนหนูอยากไปเที่ยวต่อ โอ้โห เราต้องมีเงินไงต้องเก็บเงินก่อน Where's Tommy? Maybe he's back to his place. Speak English, Kasha. Yes. Why not? Hope you live more. Really miss you. Maybe next time. วันนี้ใช้แอคนี้แอคหลักโดนบล็อกอ๋อ เมื่อไหร่มีงานคะนั่นสิครับ Why are you so cute? I think because of you all. แคมมีคนป่วนไหมคะ น่าจะผมนะครับป่วน ตามตั้งแต่มต้นตอนนี้มปลายแล้วเร็วไม่ไหวไปขอบคุณครับ ที่ตามกันมาหลายปี โอเคครับทุกคนผมว่าวันนี้ผมไปแล้วดีกว่าครับ เหนื่อยใช้ได้อยู่ครับ ก็ You don't see me? Yeah, I see you. ไปแล้วนะบาย <laughs> ตอนนี้อินเพลงถ้ารู้คงไม่บอกมากตรงมากขอบคุณมากครับ ชอบเพลงไหนก็แชร์เพลงนั้นเข้าไปฟังเพลงนั้นครับ เธอไปเราจะอยู่ไง ไม่ต้องห่วงนะ เราอยู่ได้โดยที่ไม่มีเธอ บ๊ายบายครับ Good night. I have to go. Good night. Don't get a bug bite. เธอถ้าใครผิดเราจะไม่ไปอีกเอ้ยเราจะไม่แซวอีกอย่าไปเห็นไหมเมื่อกี้พูดผิดเลยโอ้ยไปไปโอยาจะมีเกาหลีเขาพูดฝันดีกันว่าอะไรนะครับ Sweet dream. Oh, Leanne, good night. ลงไลฟ์แล้วใช่ครับ แถวบ้านมีเด็กแว้นเหรอเปล่าครับจะนกดูหนังฉันจ้ะไปไป